จ้า83
โอ้ยฝันครับ
ฝันว่าจังใด
นี่นะครับ 83จ้ะ
ฮะฝันว่าจังใด
ฝัน ว่าหลวงปู่นั่นล่ะ
ซอยผู้ละใบเนี่ยเด้อพ่อเด้อ
นะครับ
มาซอยผู้ละใบนั่งอยู่น้ำกันเดี๋ยวมันสิเป็นลูกเมีย
หลวงปู่ใดค่ะ
จักบาทครับ
น้อยเมียหลวง
ร้อยเดียวครับ
สิเป็นเมียน้อยเมียหลวง
ฝันว่าหลวงปู่ใดพ่อหลวงปู่ใดมาบอก
หลวงปู่อยู่บ้านนะครับ
ความฝันเฮานี่บ่
ครับผม
อันเพิ่นว่าจังใดพ่อหลวงปู่
เพิ่นฝันว่าเพิ่นมาหาเพิ่นตายจะโดนแล้ว
ตามกัน
โอ้เพิ่นตายแล้ว
เอาโต๊ะกลับเนาะบาทนี้เนาะ
ครับ
เอาโต๊ะกลับบ่จ้า
บ่ได้เอาหรอกครับ
บัดนี้เพิ่นมาหาเพิ่นบอกว่าจั่งใดพ่อ
มาหาตามปกติแหละครับ
คือซื้อ83ซั่น
อายุเพิ่น
โอ้อายุหลวงปู่พระแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ออกข่าวด้วยนั่นเขาเบ้าอยู่นั่นออกข่าวด้วย
แม่นครับ บ่แม่นหยังนี่บ้านหนองหวาด ถูกเหยียบเบิดบ้านเนี่ยครับ
บ่
แต่ช่วง
บ้านหนองหว้าอยู่ไสจ้ะ
เลาะหนองไผ่ครับ
โอ้เลาะหนองไผ่คุณพ่อนี่อยู่บ้านหนองหว้าบ่จ้ะ
บ้านหนองไผ่ครับ
บ้านหนองไผ่ แม่งเจ้าสิบ่ได้รางวัลที่หนึ่งบ่ใช่ล่ะวังหัน83บ่
<laughs>
ผู้เพิ่นเผาอยู่วัดนั่นบ่พ่อ
แม่นครับเพราะว่าบ้านหนองหวาดถูกเบิดบ้านแหม ก็เพิ่นตายใหม่นั่น
งวดนี้เลยฝันว่าเพิ่นมาหาแม่นบ่จ้ะ
แม่นครับก็เลย ได้ซื้อไว้
ซื้อตัวเดียวนี่บ่ค่ะอายุเพิ่นบ่
ครับ แม่น
อยู่เพิ่น 83
เพิ่นบ่ได้บอกตัวเลขเลยบ่เพิ่นเฮาตีเอาเลยบ่
บ่ได้บอกครับเพราะว่าเพิ่นมาหาเพิ่นจมหาแต่โดนแล้วผมบ่ได้ไป
โอ้ เป็นหลวงพ่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นปู่
เมษา
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบัดนี้มาสอบถามคุณพ่อทวิน
ครับผม
จังใดก็ได้หลายบันได44นั่นน่ะ44หรือ46ก็ฮึ
44เฮาบ่ได้เด้งวดว่าหั้นเขาว่างวดพุ่นเด้46พู้นเด้
บ่ บ่
46แล้วก็6226นั่นเด้
นั่นดิเห็นบ่เอาแม่ค่ะ
ที่บอก
เพิ่นมักเลข51
แล้วก็
6
เลขมันขายยากเนาะเราก็วุ่นวายซายซักก็ว่า4มาล้านเปอร์เซ็นต์เขาก็ให้ล้านเปอร์เซ็นต์มันก็แม่นอีหลี
บ่งวดนี้เด้ฮะนี่
ฮะ
งวดนี้เด้ งวดนี้ได้อีหยัง
มันสิบ่สูตรนำเสี่ยน็อตซะบ่คันซั้น
ศูนย์บ่มันซื้อได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้ศูนย์นั่น
อืมซื้อบ่ได้เดี๋ยวนี้เขาซื้อฮอด8,000 9,000ล่ะ
ซื้อได้อยู่บ่ศูนย์น่ะนะ
แต่เลขผมยัง เลขผมสิมีเก้าเด้
เลขเจ้ามีเก้า
ครับผม มีเก้าเด้สูตร
เอ้าของเจ๊ตู่วิ่งบนเก้าเด้ล่ะล่างสี่เด้
เลขจะมีเก้าเลขผู้หญิงเหมือนจะมีเก้า
ไอ้เขียนมาเขียนมาได้ตัวใดเขียนมา
บ่ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่
เอาพี่น้องเอฟซีค่ะ เจ๊ตู่เสี่ยงดวงไปจับปิงปองอยู่นำปู่ใหญ่อยู่บ้าน อันอยู่อันตำหนักอาจารย์น็อตเนาะค่ะเนาะ ได้ 073 ค่ะ มาพ้อพอดีพอดี ก็เลยหยิบไว้ หยิบไว้ก่อนพี่น้อง แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นตัวนี้ดอก ที่ว่าเลขคำนวณเจ้าของ แต่ว่าเอาตามปู่ใหญ่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ พี่น้องค่ะ คันเฮามักกะจั่งจัดนำเจ๊ตู่เด้อพี่น้องเด้อ
ทำสมาธิอีกสัก 2 มื้อ
ไปทำสมาธิทางใด
นี่ เพราะว่ามันแม่น ผมก็ถามหาเจ๊ตู่ ไม่เจอกันนาน ไม่สบายเข้าโรงพยาบาล
เจ้าบ่เข้าโรงพยาบาล
ครับ
โอ้ บ่ฮู้ ไปอั่นเฝ้าแต่อาจารย์น็อตอยู่พุ้นก็เลยบ่ฮู้เลย
สำนักเพิ่นใหญ่บ่
ก็โอ้ย บ่มีฮอดหม่องสิย่าง คนหลายคักหลาย ลอตเตอรี่นี่ คันเลขติดศูนย์นี่บ่มียังจักอัน ไผไปก็หมด คันเลขติดศูนย์ อันอยู่เสลภูมิยังเอเล่อยู่เลขติดศูนย์
ไกลเป็นไกลบ่
ฮะ
ไกลบ่
บ่ล่ะ
นามนเห็นบ่
นามนนี่ขี่รถ 100 กว่าโล นี่ ข่อยมัก นี่ข่อยมัก 0990 นี่ นี่พี่น้อง 0990 นี่ เลขติดศูนย์ บ่ยังอยู่หั่นแถวนั้น ขอเวลาไปทำสมาธิก่อนว่าติ เอาพี่น้องมักนำเจ๊ตู่บ่จ้า คันมักกะจัดเด้อค่ะเด้อ 073 ไปขอปู่
ตัวนี้ก็เด็ด ตัวนี้ก็เด็ด
ไปขอปู่อันใหญ่อยู่อันตำหนักอาจารย์น็อตตี้แหม ที่ว่าไปจับปิงปองแหม ได้ 073 นี่ล่ะ สามตัว ก็เลยหยิบจับไว้ซะก่อน หาเทื่อได้รางวัลที่ 1 เอารวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ รวยๆ กันทุกท่านนะจ๊ะ มื้ออื่นเจอกันอยู่อุดรเด้อพี่น้อง แม่น นำเจ๊วอ มื้ออื่นเจ๊วอ
เจ๊วอ
เจ๊วอคนดังค่ะ มื้ออื่น นี่คุณพ่อถวิลบอกว่าขอให้ไปทำสมาธิก่อน
บ่ค่อยสบาย มันก็
เนาะ
มันจะเกี่ยงหลาย
บ่ค่อยสำบาย
สบายเนี่ย บ่สำบายหนักๆ นั่นแหละ บ่ค่อยลุกได้
น้ำหนัก โอ้ อันนั้นตลาดเสลภูมิก็จะแม่นคนหลายพี่น้อง แล้วเบิ่งนะ เสลภูมินี่นี่ เจ๊ตู่มาอุดรเมื่อคืนนี่ เออ มาเสลภูมิเมื่อคืนนี่ หลังจากได้ลอตเตอรี่ หยิบลอตเตอรี่แล้วก็จะเดินทางกลับอุดร เอารางวัลที่ 1 เจ้าให้ข่อยเด้อ รางวัลที่ 1 เด้อ
จ้า
คันข่อยได้รางวัลที่ 1 นี่ข่อยสิได้แบ่งเจ้าใช้นำกัน <laughs> สร้างตำหนักเลยเฮา เจ้าเป็นผู้ไปนั่งขายเด้อ
แม่น
เออ เจ้าเป็นผู้ไปเฝ้าสร้างตำหนักเลย เอาพี่น้องเอฟซีค่ะ ฝากไว้เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะเนาะ มักกะจัด ขัดกะผ่าน ผู้ใดอยากได้เลขติดศูนย์มาพี้เด้อพี่น้องเด้อ มาทางเสลภูมิเด้อ เลขติดศูนย์มีสุแผงเอาโลดพุ้น มีทุกแผงเลย เลขติดศูนย์ของอาจารย์น็อตตี้เนาะ อ่ะ รวยๆ กันทุกท่านจ้า